เข้าพบอาจารย์กี่ปีแล้วคะ
1 ปีแล้วค่ะ
1 ปีแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็มาถึงครั้งนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ค่อยๆค่อยๆเรียบเรียงตามสิ่งที่เกิดขึ้นใจเย็นๆ เล่าตามความรู้สึกนะคะ
จากตอน
ไม่ได้มีสคริปต์อะไรพูดไปเลยค่ะ
จากตอนแรกที่เข้ามา ตัดสินใจเข้ามาหาอาจารย์เพราะว่าตอนนั้นยังเคว้งอยู่ว่า เอ๊ะปัญหาที่เข้ามาในแต่ละวันของเรา เราจะจัดการยังไงแต่ว่า พอมาเจออาจารย์แล้วได้มาทำลายมือแล้วอาจารย์ก็ให้คำ ชี้แนะไปว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นอย่างนี้คือ ตัวเราอาจจะมองตัวเราไม่ออกว่า ผลของการกระทำที่เราเป็นณตอนนั้นน่ะมันคืออะไร แต่พออาจารย์มาเล่าให้ฟังแล้วว่าเอ๊ะ เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะพอเรามองย้อนหลังถูกต้องค่ะ ผลของการกระทำของเราเนี่ยมันส่งผลในณปัจจุบันที่ตอนนั้นที่ปีที่แล้ว พออาจารย์ชี้แนะไปก็บอกว่าคุณอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ได้ไป คิดทบทวนแล้วก็ทำตามที่อาจารย์ แนะนำไปทุกอย่างดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่าง การทำงาน แล้วก็ครอบครัว ก็ดีขึ้นค่ะ
ก็ดีใจกับทุกคนนะคะ
ค่ะ
คือทุกคนที่มาเนี่ยจะดีขึ้นแตกต่างกัน เพราะเส้นลายมือแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ซ้ายขวาคนเดียวก็ไม่เหมือนกัน ความกว้างความยาวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนตอนแรกจะต้องวัดตัวเลขพลิกชีวิตก็คือใส่เลขเข้าไปก่อน แล้วจะคำนวณว่าจะดีดตรงไหนจะตัดตรงไหน ซึ่งมันละเอียดมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
บางคนนี่ไม่รู้ว่าตัวเองเจออะไร แต่บางทีอาจารย์รู้ แต่เขาไม่เล่าเรื่องความจริงให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยอะไรใครได้นะคะ อาจารย์เป็นตัวช่วยไม่ใช่ตัวหลักหรือไม่ใช่ตัวจริง
ค่ะ ค่ะ
ตัวจริงคือเจ้าของลายมือทุกคนนะคะ
ค่ะ
คือดวงชะตาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะถึงต้องเข้ามาพบอาจารย์ด่วน
ตอนนี้ ในเรื่องของปัญหาส่วนตัวมันมีปัญหาที่ตัวเองคิดว่า มันเจอปัญหาหนักก็คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ค่ะ คือสามีก็เสียชีวิตไปกระทันหันทำให้การจัดการเกี่ยวกับครอบครัว กับการงานของเขาที่ เราต้องสานต่อไปมันเป็นงานที่เราไม่ถนัด เราต้องการคำชี้แนะจากอาจารย์ ซึ่
ขอบคุณนะคะ
ง
ขอบคุณที่อนุญาตให้เป็นอาจารย์นะคะ แล้วอนุญาตให้อาจารย์เข้าไปชี้แนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ถ้า ตัวคุณไม่อนุญาตนะคะตัวหนูไม่อนุญาต
ไม่เปิด ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
คือ คือ
ขอบคุณมากๆ
พอ เกิดปัญหาปุ๊บเกิดขึ้นคนแรกที่คิดถึงคืออาจารย์อ้อ คิดถึงหน้าลอยเด่นมาเลยเอ๊ะ
ดูไลฟ์สดเยอะไปหรือเปล่า
ยังไงยังไงก็ต้องหาโอกาสเข้ามาพบอาจารย์ ว่าเอ๊ะ ต่อไปเนี่ยที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราควรที่จะ ไปยังไง ไม่ใช่ว่าเราไม่มั่นใจแต่ว่าการที่เรามีคน มีอาจารย์ที่คอยชี้แนะมันก็จะมีความมั่นใจในอีกระดับหนึ่งเรามั่นใจว่าอาจารย์ต้อง มีอะไรที่ คำชี้แนะสำหรับลูกศิษย์ที่ดีมากมากมากๆเลยค่ะ ที่เราจะไปข้างหน้าด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะด้วยทางที่เราไปข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่า คืออะไร ด้วยการงานที่แบบ ไม่คุ้นชินเลยสำหรับลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายที่จะให้ทำในครั้งนี้ค่ะ พอครั้งนี้ได้มาคุยกับอาจารย์แล้ว มั่นใจมากขึ้นว่า ต่อไปเนี้ยเราต้องมีความเชื่อมั่น เราต้องทำได้
คือหนูอ่ะทำดีมาตั้งแต่ต้น แต่บางทีมันยังไม่แสดงฤทธิ์ไง
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกทุกคนว่าความดีอย่าทำไปเถอะ ทำบ่อยๆ ทำจนเป็นนิสัย ไม่ต้องคิดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ท่านจะให้อยู่แล้ว แต่เวลา ต้องเหมาะสม เวลามาถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตอนนี้มาแบบ
ค่ะ
คนนี้ ดูแลอสังหา
ค่ะ
มากกว่า100 ล้านนะคะ
สาธุเลยค่ะ
เขายังไม่รู้ตัว อาจารย์พูดตอนแรกยังตื่น แต่พอดีเรามาคุยว่าที่ดินแปลงนี้อะไรยังไง ซึ่งเป็นที่ดินแบบ
ค่ะ
ภูเก็ตอะหัวหินอะ ประเทศเปิดอะ มันอะไร
ค่ะ
มัน วางก๊อกหนึ่งก๊อกสองไว้หมดแล้ว แค่เรายัง
ค่ะ
มันอาจจะ emergency หรือฉุกเฉินเกินไป
ใช่ค่ะ
นะคะให้มีสติ
ค่ะ
เราจะต้องมีพลังอำนาจ มากพอที่จะไปบริหารขนาดนั้น
ค่ะ
และที่สำคัญ เราไม่ได้อยากจะบริหาร
ค่ะ
เท่าไหร่ โฟกัสเรื่องลูก
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าลูกก็จะต้องการตัวกลางในการที่จะไปซื้อคอร์สเรียน นี่นั่นนู่น
ค่ะ
ทุกอย่างใช้เงินเป็นตัวกลางแต่เราไม่ให้เงินมา
ค่ะ ค่ะ
control เรา เราจะต้อง
ค่ะ
control เงิน
ค่ะ
อาจารย์แนะนำไปหมดนะคะ แต่จะไม่ได้พูดเยอะในไลฟ์ในคลิปนะคะ
ค่ะ
เราคุยกันไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่เพียงอยากจะให้เป็นวิทยาทานกับทุกๆคนว่า
ค่ะ
เราคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่ดี เราอยู่กับใครบ่อยที่สุด ฟังใครพูดบ่อยที่สุด เราจะเป็นคนนั้น
อ่า
ไม่50ก็70 80ไปแล้ว
ค่ะ
เลยต้องระวังเรื่องการคบคน
อ่า
คนที่จะมีประโยชน์กับเราชีวิตเขาต้องประสบผลสำเร็จ หรือเขาได้ผ่านเรื่องบางเรื่องที่คล้ายๆกับเราหรือมากกว่าเรามา เราเอาบทเรียนของเขา คำบอกเล่าของเขา คำสอนของเขา มา apply กับ scenario ของเรา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เป็นการเรียนรัด
ค่ะ
สมมุติว่าคนอยากจะให้ลูกสอบติดแพทย์ คงไม่ไปติวเพื่อจะให้ลูกติดคณะสถาปัตย์ซึ่งมันไม่ใช่แพทย์
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแพทย์หรือสถาปัตย์ดีกว่ากันนะคะเพียงแค่มองให้ออกว่าเราควรจะเอาลูกเราไปติวสถาบันที่เขามีคนไปติวแล้วสอบแพทย์ติด
ค่ะ
เขามีคนไปติวแล้วสอบสถาปัตย์ติด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมี channel ของมัน
ค่ะ
เราจะมีอะไรที่เป็น direct แต่เวลาคุยกับวัยรุ่น คุณต้องคุยอ้อม
ค่ะ
นะคะ อาจารย์แนะนำเป็นหมด เพราะอาจารย์ก็ไม่รู้วัยรุ่น
ค่ะต้อง
ลองปีนี้มันอาจจะเท่านี้ ลอง5 ปีสิ
ค่ะ
ทะลุ100 ล้านไหม
ค่ะ
นั่นคืออสังหา นั่นคือของนอกกาย
ค่ะ
แต่โอเค มันก็มีมูลค่าในโลกใบนี้
ค่ะ
นะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องลงทุนมากที่สุด คือลงทุนกับตัวเรา ถ้าเราป่วย มีใครดูแลลูกไหม สามีไม่อยู่แล้ว
ไม่มีค่ะค่ะ
ถึงต้องดูแลร่างนี้ไงคะ
ค่ะ
อะไรที่เป็นทางลัด อะไรที่เป็นตัวช่วย ถ้าเงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน จงทำ เพราะเงินเขาชอบเที่ยว เขาชอบไปชอบมา เขาไม่ได้อยู่กับที่ แต่ไปมันต้องได้มากกว่าที่ให้เขาไป
ค่ะ
นี่คือการลงทุนที่ฉลาดที่สุด ตามเวอร์ชั่นของเราเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยัง มีปัญหา หรือว่า ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปแบบไหน สิ่งจำเป็นที่ทุกคนจะต้องรู้ก็คือว่า เราจะต้องมีคนที่เป็นผู้มีผู้รู้
แชมป์โลก
ที่คอยอยู่ข้างบน
มีโค้ชไหมคะ หรือว่าเขาสามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้ตัวเขาโดยตัวคนเดียว
มีโค้ช ต้องมีผู้รู้ต้องมีโค้ชที่อยู่ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จเราต้องเรียนรู้จากคนที่ประสบผลสำเร็จมาก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยากจะ ยิ่งใหญ่เราต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเคยยิ่งใหญ่เขาทำแบบไหนได้บ้างเขาทำแบบไหนได้
ยิ่งใหญ่ต้องมีคุณธรรมนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่สำคัญมาก
เรียนรู้ต้อง มีคุณธรรมด้วย
ๆจริยธรรม
ค่ะถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มีความดีที่แบบ อยู่ในใจถึงเราจะทำไปหรือว่าสักลายมือไปยิ่งใหญ่แค่ไหนถ้าเผื่อว่าเราไม่มีคุณธรรมในจิตใจ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะ หายไป ไม่ยืนยงไม่ ยั่งยืนเรียกว่าไม่ยั่งยืนกับเรา
คือ